สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมเดีย AB Premium Motor นะครับผมก็วันนี้นะครับหลังจากที่ท่านได้เห็นหน้าปกแล้วคงจะเห็นรถที่สีฉูดฉาดน่าดูนะครับก็คือเจ้าค่ายตระกูล BM นะครับผมซีรีส์ 1118 M Sport นะครับผมตัวรถคันนี้ปี 2015 นะครับถูกพัฒนาโดยออกแบบมาใหม่ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายในจากเดิมโฉมก่อนหน้านี้นะครับผมราคาเดี๋ยวน่าฟังขนาดไหนไปรอติดตามกันนะครับผม คันนี้นะครับผมเป็นเจ้า BMW 118i M Sport นะครับผมปี 2015 สีส้มเดิมจากโรงงานที่สำคัญไปกว่านั้นคือตอนนี้สีส้มกับสีน้ำเงินน่ะในช่วงของรุ่นนี้นะค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าคันนี้มีให้ท่านมาจับจองแล้วนะครับผม เป็นรถออกศูนย์ BM Thailand นะครับคันนี้อ่ะรถคันนี้ตอนออกป้ายแดงมาเนี่ยราคา 290,000 บาท แต่ตอนนี้เราขายเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหน้าคุณจะเห็นเลยครับว่าเป็นชุดแต่งของ M Package ของเขาเลยนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ 2 ดวง LED ครบคันอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างรถกันเลยดีกว่านะครับคุณจะเห็นเลยนะครับผมเป็นล้ออลลอยขอบ 18 นะครับผมสีเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกตามากๆเพราะออกแนวสีเทาๆเข้มๆนิดนึงนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมีโลโก้ M จากโรงงานนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นรถเล็กที่ค่อนข้างที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างดีพอสมควรแล้วก็อัตรากินน้ำมันเนี่ยถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 13-14 กิโลลิตร 15 กิโลลิตรแล้วแต่ท่านนะครับขับคนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับแต่อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณนี้อ่ะเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมในช่วงของ generation ปี 2012 13 14 เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าไฟท้ายเนี่ยจะต่างกับตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่ารถคันนี้มันถูกเปลี่ยนโฉมมาใหม่ทั้งภายนอกและภายในนะครับให้โดดเด่นขึ้นกว่าเดิมนะไฟท้ายตัวนี้เป็น LED แล้วนะครับผมนี่โลโก้ข้างหลัง 118i ท่อนะครับที่ได้มาจากโรงงานนะครับจะเป็นท่อออกมาเดี่ยวนะครับตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานมี park sensor รอบคันในส่วนของฝาท้ายนะครับผมก็สามารถเปิดได้ง่ายๆโดยการที่ว่าคุณเอามือเนี่ยแหย่เข้าไปในส่วนของตัว ตราของ BM เขานะครับนี่ตรงนี้ ด้านช่องเก็บสัมภาระนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็สามารถกับใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับประมาณ2ใบนะครับแต่ถ้าใบใหญ่ก็ใส่ได้ใบหนึ่งเต็มๆแล้วก็เป็นเป้ใบเล็กๆก็ใส่ได้นะครับตัวนี้อุปกรณ์ฉุกเฉินของเขานะครับผมก็ยังคงอยู่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดตัวปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับก็คงยังอยู่ ไปดูในส่วนของข้างในกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับผมนะครับเข้ามาในรถแล้วเนี่ยส่วนสูงประมาณสัก170เนี่ยก็ถือว่านั่งสะดวกสบายนะครับศีรษะก็ไม่ติดโดนด้านของหลังคานะครับเสา A ก็ค่อนข้างเล็กพอสมควร ทัศนวิสัยที่ผมมองออกมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนดีนะครับผมอ่ะตอนนี้เบาะนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังและปรับเอนนะครับผมและมี memory ให้ท่านนะครับ2จุดด้านในนะครับคุณก็จะเห็นพวงมาลัยนะครับที่มีโลโก้ M เป็นแบบ 3 ก้าน แต่ไม่มี paddle shift มาให้นะครับผมโหมดการขับขี่ของตัวรถคันนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน ก็จะมี Comfort นะครับโหมด Sport นะครับแล้วก็โหมด Sport Plus นะครับก็จิ๋วแต่แจ๋วนะสำหรับผมนะครับโหมด Sport Plus ก็คือตัดพวก Traction Control ออกหมดเลยนะครับผมหน้าจอของเรือนไมล์นะครับก็เป็นสีแดงนะครับเอกลักษณ์ของตัว BM อยู่แล้วนะครับผมด้านซ้ายมือผมนะครับก็จะเป็นตัวปุ่มปรับของ iDrive นะครับผมก็สามารถเลือกดูได้เลยนะครับว่าอัตราการกินน้ำมันของเราเท่าไหร่นะครับในการขับขี่ของเราเท่าไหร่ แล้วก็เกิดการอุบัติเหตุของตัวรถยนต์เนี่ยมันก็จะขึ้นฟ้องผ่านทางหน้าจอนี้นะครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคันนี้นะครับมีติดกล่องสัญญาณของทีวีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะมีรีโมทให้คุณนะครับซึ่งทีวีเนี่ย ชัดแจ๋วมากๆเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 174,640 กิโลนะครับอย่าตกใจนะครับว่าเลขไมล์มันเยอะแต่เราขายตามสภาพแบบนี้จริงๆรถคันนี้ผ่านการเข้าศูนย์มาโดยตลอดตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือ 170,000 กิโลนะครับก็เข้าศูนย์ไปล่าสุดน่าจะช่วงประมาณต้นปีมั้งครับถ้าจะไม่ผิดถ้าเช็คประวัติมานะครับวันนี้ก็ถือว่าเจ้าของดูแลรักษาดีมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนของด้านหลังนะครับผมว่ารถเล็กแบบนี้นะครับจะนั่งสบายแค่ไหนนะครับสภาพของเบาะหลังก็ไม่มีการแตกรายงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือก็ค่อนข้างที่นั่งสะดวกสบายนะครับสำหรับผมแต่ว่าคนตัวใหญ่ก็ผมก็รู้สึกว่าถ้าสูงสัก175หรือว่ามีความลักษณะของตัวค่อนข้างที่จะอวบหรือใหญ่หรือว่าตัวใหญ่อ่ะก็อาจจะรู้สึกว่ามันจะอึดอัดไปนิดนึงหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ถ้านั่งกัน2คนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมจิ๋วแต่แจ๋วที่ผมบอกยังไงนะครับรถยนต์คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเป็นลักษณะของ twin turbo นะครับคันนี้ผมพูดเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆคือขับสนุกมากๆนะครับเห็นอย่างนี้นะครับผมอยู่บนท้องถนนเนี่ยอย่าไปจี้ตูดนะครับผมถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับกับรถยนต์รุ่นนี้นะครับอัตราการกินน้ำมันอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณนัก13 กิโลลิตรมากสุดไม่เกิน15 กิโลลิตรประมาณนี้คันนี้นะครับ0ถึง100นะครับเพียงแค่ 8.7 วิเท่านั้นนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวสันและคมของตัวห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับก็ถือว่าค่อนข้างเดิมพอสมควรนะครับผมก็จะดูจากปลายน็อตตรงนี้นะครับก็ไม่มีการขยับแกะอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผมสบายใจได้นะครับใครที่อยากได้รถคันนี้ไปครอบครองนะครับกับเจ้า BMW 118i นะครับคันนี้ปี 2015 นะครับตอนออกป้ายแดงอยู่ที่ 2,090,000 บาทนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับหลังที่ทุกท่านนะครับผมได้ชมรถคันนี้ไปแล้วนะครับจิ๋วแต่แจ๋วสีส้มนะครับ BM 118i ตอนนี้ขายเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะครับผมจัดไฟแนนซ์อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับอาจจะจับไฟแนนซ์อยู่ที่ประมาณสักดาวสัก 10-15% นะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้าจริงๆนะครับก็ใครได้สนใจนะครับอยากครอบครองเจ้ารถคันนี้นะครับ095 000 555 นะครับรีบโทรมานะครับราคาแบบนี้ สภาพแบบนี้ รถออกศูนย์ service ตลอดแบบนี้ไม่ได้อยู่ให้คุณนานแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมจะไปรีวิวคันไหนก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะกันนะครับก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.